ค่ะวันนี้เราก็มาพบกับช่องแต่พาเที่ยวนะคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกินอะไรกันนะ
สวัสดี พาเที่ยวนะคะ
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเรารอไปชมกันเลยค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงร้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะให้พี่โนราพาเราทำน้ำปั่นกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะแล้วเราจะให้พี่โนรา พาเรามาแนะนำนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
ในร้านของเรานะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นนมข้นหวานนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแก้วช็อตค่ะไว้เทนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็อันนี้ นมข้นหวานค่ะ ไว้ปรุงน้ำต่างๆนะคะ ในร้านก็จะมีเยอะมากมายเลยค่ะ มีผงชาเขียวโกโก้ แล้วก็
ชานมนะคะแล้วก็เผือกมีทุกรสเลยค่ะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ
นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะทำชานมเย็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองนะคะ ที่กรองค่ะ ที่กรองชานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแก้วค่ะ อันนี้
ไปโอเค ไม่ละมัวเลย
เยอะจะมาอะไรตัวไหนสีอะไร
มรดก อยู่ได้ไข่หนึ่งช้อนเจีย
แล้วใส่อะไรต่อ
ดูมันถ้าว่าจะรีวิวอย่าง
อาเกปีชา น้ำร้อนเนี่ยปกมา มุกโอแต่เผยออนไลน์ค่ะ เทนม ที่เราคนคนใจ
ก็เรื่องว่าดี
สลับกันไปมา มาได้ค่ะ
เดี๋ยวรอ จะค่ะหมอ
ไม่บายยิมเมินมา3 รอบ
อ๋อ3 รอบ
เปิดร้านนี้เลยเดี๋ยวดื้อ
อ่ะอย่าหาทำเลย
นั่นเรา
เธอไม่ได้กินหรอก
โอ้ได้ไหม ต่อเนื่องเลยไม่ต้องหยุด
เวีย
สต๊อป
ทำเฮ้ยไม่เรื่องง่ายวันดิ
ปีละแม่หน่อยเลย
มันกินทั่วอยู่เมื่อชั่วโมงอย่าหรอก
ที่เลยแช่หุ่นอะยอมา
ช่วยเจ๊ เขาวุ่นวาย วัฒนโด
อันนี้เอา หวานหวาน มากหรือว่าหวานน้อย แล้วก็คนคนคน
ได้เลย
วิลีดิ
ก็เลยเลย ถ้าก็เนี่ย
นี่มันเลี้ยงยากปี
นั่นแหละ ไม่จำว่าเลี้ยงอย่างกูเดียว
เลี้ยง
แล้วการเดินแล้วการ เยอะอยู่บ้านเฮเกิน
30คน
ไม่ตุย
ไม่ตุยออยออยรอยจุกเปลี่ยนคนดี
ไม่ตุย
นี่นะคะ ทุกคนเราก็ได้กินแล้วสรุปเราไม่ได้ทำเองนะ เจ้าของร้านทำให้นะทุกคน สาวพร
แล้วนึกพอนึกพอ
คุณสาวพรคุณสาวพรคุณสาวพรถามแล้วนะทุกคน
ว่าอะไรบ้าคิดในที่นี่ใครอ่ะ
ใช่แล้ว
เมื่อพอแล้วถ้าคอกันเนี่ย
กินแล้วปูปลาท่อ ต้องมีตัวช่วยนะทุกคนดูลูก
ตัวตอนนั้นพอถึงแล้วเราก็มาซื้อหล่อแจ้งได้
บ้าเนาะ ไม่เนาะ
น่าแต่ว่า
อ่าสมุนบาซื้อทอ
แล้วก็นมข้นหวาน
ตามเจีย
น้องปันเหรอ เอาน้องปันมาเริ่ม 1.0 เอาหวานพอดีอ่ะ หวานน้อยหรือว่าหวานพอดี
แต่ดินหยดจังแต่
อันแต่แหละอะไรนะ อะไรนะ
ไอแกนหวานพอดีแม่
เอาหวานพอดีหวานพอดี
แบบเมื่อจ้าเขาเลยตัดลาหล่อ
เราไม่กินหวานเยอะ
ไปละ ไม่ได้เหมือนน้อง
ก็ไป ปีใหม่ก็ไปตักน้ำแข็งนะทุกคน
เอาปิด ถ้าเราไม่ช่วย เปิดได้มาด้วย เดี๋ยวมาด้วยแต่
ปีใหม่ไม่กล้าทำ
เดี๋ยวรอบ
พี่เขาทำให้
ทีนี้อาการหนาวมากเลย
ยัง
รอบหน้าอาทิตย์หน้า จะเปิดเป็นทางการ จะมีมุมถ่ายรูปความหมายของคำว่าอากาเฟ่ด้วย ถ้าจะเป็นการสร้างศาลาเอาไว้มานั่งกินดื่มกาแฟชิวๆนั่งชิวๆนะคะ
ชอบปุ๋ยจ้ะ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราหิวกันแล้วแต่เช้าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยก็เราจะไปหา ก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงร้านกันแล้วนะคะเดี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยค่ะ
25จ้า25เนื้อย่านแต่ใช่ไหมพวก เลี้ยงใช่ไหม
มันก็ไทยท่านนะ
ไม่ไทยนะมะ
ไทยท่า บ้าแต่เค็มเยอะๆนะคะ มาเลยอาแกใส่ลูกชิ้น
เดี๋ยวแม่ค้าจะฟาดด้วยที่อันนี้นะคะ ถ้ามันยังปากดีแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะดาดี อาแกวัยรุ่นของเรานะคะ
วัยรุ่นนะกว่า
วัยรุ่นหัวฟู
นี่นะคะน้ำตาลทราย5 ช้อนเดียว
ไม่ช้อนเดียวพอ
ช้อนเดียวเอาไม่อยู่
เอาอยู่สิ
เนี่ยต่อมาพริกดองนะคะ
ประมาณ นิดนึง เราปรุงแค่นี้ทุกคน
อร่อยเหรอ
อร่อยแล้ว
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายทำอะไรวะ
ว่าขวาแรงกว้าง
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้สั่งส้มตำเพิ่มนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปของเราถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดกันแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย